แต่ถ้ามีคนบอกว่าสองล้าน
อ๋อขายเลย เราชอบเงินมากกว่า
<laughs> ต่อเอ่ย
มาตะกี้เรากำลังจะประชุมเราไม่มีอะไรเปิดให้ดู
ใช่
ต้องเล่าถึงความเจ๋งของมัน
วิธีแก้ปัญหาคือซื้อตั๋วเครื่องบินอีกหนึ่งใบ เราจะเลี้ยงพนักงานที่ออฟฟิศค่ะ
เนื่องในโอกาส
เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนี่คือคุณเอคนที่ถูกหวยบ่อยที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบิงนะคะและ
ตั้มวิลิครับ
เนี่ย โอเคค่ะทุกคนวันนี้เรามาเปิดที่ที่มันแปลกไปจากที่เดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้บูมมาตามติดชีวิตพี่ตั้มอีกแล้ว ขอขึ้นเงินเดือนได้ไหมคะ
เรียกว่าท่าน ซี อี โอ ซิกแพคดีกว่าตอนนี้
<laughs> ไหนเรามา room tour สักครู่เลยดีกว่าตืดน้องหมี นี่ช่วงโควิดนะคะ ชีวิตว่างเกินนะคะ ก็เลยไปซื้อน้องหมีมาเก็งกำไรนะคะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นยังไงคะท่าน ซี อี โอ คะ
เราไม่ขายคือเราไม่ขาดทุนครับ
<laughs> โอเค แต่ที่มีจุดใหม่ที่อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ มาชวนทุกคนดีกว่า มาชวนทุกคนดีกว่า <laughs> เอาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว อันนี้ก็คืออะไรเนี่ย ตัวอะไรก่อน
รูปไงรูปของอาจารย์ถวันไง
อ๋อ ไม่ แล้วมันคือตัวอะไรคะ บางคนเขาอาจจะดูไม่ออก
หมู มันคือหมู
อ้าว นึกว่ากระทิง
มันคือหมูขวิดเห็นไหม
อ๋อ
นี่คือตานี่คือเขี้ยวเขาเขากำลังจะขวิด
แล้วนึกยังไงคือน้องกระทิงถึงมาอยู่ในนี้คะ เออหมูพูดผิด <laughs> น้องหมู อ๋อพี่ตั้ม
เขาบอกว่าต้องซื้อตรงวันเกิดเกิดปีหมู
พี่ตั้มเกิดปีหมูใช่
แล้วจะเป็นหมูดุดันด้วย
อ่ะ อ่า
ตอนนั้นไปบ้านของพี่คนหนึ่งแล้วเขาเล่นรูปก็เลย ไปดู พอไปดูปุ๊บมันมีหมูน่ารักหมูแล้วมันรู้สึกตัวนี้มันเท่มากเลยเอาตัวนี้มาดีกว่า
เออเออแต่มันก็ดูเท่จริงๆ เพราะว่ามันน้องดูคล้ายกระทิงมาก
ใช่
ซื้อมาเพื่อการเก็งกำไรหรือว่ายังไงคะ
ไม่ อันนี้ชอบส่วนตัวเลยไม่ได้เก็งกำไรเลยซื้อซื้อมาเพราะชอบ
แต่ถ้ามีคนบอกว่าสองล้าน
อ๋อขายเลย เราชอบเงินมากกว่า
<laughs> เงินซื้อเราไม่ได้
ใช่ถ้าไม่มากพอ
ถ้ามันไม่มากพอ <laughs> จะว่ารูปก็รูปเถอะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
เจ้าให้ลูกไงสองสองตัวตัวละคน
อ๋อ ของวายุตัวหนึ่งวาตาตัวหนึ่ง รวมฮิตของที่สามีเคยเก็งกำไร โอเค เดี๋ยวจะให้พี่ตั้มค่ะ เพราะวันนี้พี่ตั้มมีอีกหนึ่งภารกิจ
คือเราจะเลี้ยงพนักงานที่ออฟฟิศ
เราจะเลี้ยงพนักงานที่ออฟฟิศค่ะ
เนื่องในโอกาสที่เราอยากจะเลี้ยงเราก็เลี้ยง
คน <laughs> โอเค ได้อ่ะเดี๋ยวปล่อยคุณ ซี อี โอ ไปทำการประชุมก่อนนะคะ หลังจากที่คุณสามีได้ไปประชุมนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราต้องทำงานทำการกันบ้างนะคะ ก็เลยขึ้นมาดูที่ชั้นสี่ของเรา ซึ่งเป็นบริษัท เลอเดสตินนั่นเองค่ะ โอ้โห นี่พนักงานคนใหม่น่าคุ้นมากเลยค่ะ <laughs> นี่พี่จอยนะคะ นี่นะคะน้องคุกกี้นะคะ เพิ่งอบมาเสร็จเสร็จใหม่ๆเลย นี่ อันนี้เป็นน้องเลมอน อันนี้แมคคาเดเมียนะคะ น้องเลมอนซึ่งเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะคะของเรานะคะ นี่ดูไส้เลมอนที่มาจากสวนที่จังหวัดชุมพรนะคะ เป็นสวนออร์แกนิกเลย อืม อืม อร่อย เย้ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำภารกิจอะไรต่อเอ่ย
เรียบร้อยแล้ว มาตะกี้เรากำลังจะประชุมเราไม่มีอะไรเปิดให้ดู
ใช่
ต้องเล่าถึงความเจ๋งของมัน
สิ่งที่ฉันจำได้ก็คือฉันอะนั่งเครื่องบินกลับมาแล้วสามีฉันอะเฉดหัวฉันไปนั่งที่อื่นแล้วเขานั่ง business คู่กับน้องกีตาร์ตัวนั้น
ไม่ใช่เพราะตอนที่ซื้อเขาบอกว่าจริงๆมันจะมีช่องให้ฝากเก็บได้ฝากแอร์เก็บได้
อ่า ค่ะ
แต่เวลาถึงจริงปุ๊บเขาบอกมันไม่ได้พอ
อืม
ขึ้นเครื่องบินเขาบอกไม่ได้เลยต้องซื้อตั๋วอีกหนึ่งใบ
วิธีวิธีแก้ปัญหาคือซื้อตั๋วเครื่องบินอีกหนึ่งใบ
แต่ก่อนเคยลองซื้อมาแล้วตอนขนส่งมาปุ๊บกีตาร์แตกอันนี้อยู่อเมริกาขนาดส่งแค่ระหว่างรัฐในอเมริกานะพอมาถึงปุ๊บไม้กีตาร์แตกเขาเลยเปลี่ยนตัวใหม่ก็เขารับผิดชอบเพราะว่ามันเรื่องขนส่งแต่นี่ถ้าเรารับมาแล้วแล้วส่งเองเนี่ยแตกมาไม่มีใครรับผิดชอบเลย
โอเค ใช่แล้วแพงมากด้วยอันนี้ขอเปิดให้ทุกคน
ความแพงไม่สำคัญเท่าความหายาก เห็นลายไหมเดี๋ยวต้องเอามาให้เห็นลายก่อนมันจะเห็นลายมองเห็นไหมในกล้อง
อ๋อเห็นเห็นเห็น
อันนี้เขาเรียกว่า bear claw
<laughs> แบกรอมีชื่อ
เพราะมันเหมือนกรงเล็บหมีไง
อ๋อไหนไหนขอดู
เรียกว่า bear claw
กรงเล็บหน่อยสิ
มันถ้าเห็นแสงไหม
เห็นเห็นแล้ว
ยี่ห้อนี้เขาไม่ค่อยใช้ไม้แบบนี้เท่าไหร่
ยี่ห้อนี้คือยี่ห้ออะไรอะ
ยี่ห้อมาติน
มาตินคือดังเหรอ
ใช่ ดังมากแล้วตัวนี้นี่คือมันผลิตมาห้าสิบตัวเป็นตัว limited
อ๋อแล้วก็
แล้วด้านหลังก็เป็นไม้ไม้ไม้ที่เดี๋ยวนี้เขาจะทำต้องมีใบอนุญาตต้องมีใบอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ตัดไม้นี้แล้วอะไรเงี้ย
อ๋ออ่ะเข้าใจ อ่าโอเค
ก็เลยรู้สึกว่า
อันนี้เป็น
ต้องซื้อ อันนี้ไม่แต่แต่อันนี้จริงๆเพราะเราเออเพราะเราเล่นกีตาร์ไม่เป็น
อะไรนะ เล่นกีตาร์ไม่เป็นด้วยซื้อกีตาร์มาสองตัว
ใช่ใช่ใช่ก็เลย ตอนแรกมีทั้งสี่แต่ขายไปแล้วแต่ว่า
และแพงด้วย ดีค่ะขายเถอะ
เลยสุดท้ายขายทั้งหมดไปเหลือเก็บตัวเดียวไว้เผื่ออนาคตลูกเล่นไม่แต่ไม้พวกนี้เขาบอกยิ่งนานอ่ะ
ได้ด้วยเหรอ
เหมือนเกรนไม้มันยิ่งเปิดแล้วมันทำให้เสียงมันยิ่งดีมีรูปนึงต้องเคยถ่ายนะแล้วเราไปลงในกลุ่มกลุ่มคนรักกีตาร์มาตินเนี่ย
แล้วเป็นไงบ้าง
โหคนฮือฮากับตัวนี้มาก
คือฮะโห ใครซื้อวะ
เด็กตัวนึงไม่ต้องเปิดอะไรเด็กตัวนึงเป็นยี่ห้อที่คนอเมริกาเขาเล่นกันเมื่อสมัยก่อน
อ่ะบอกเฉยๆยี่ห้ออะไรเอ่ย
ยี่ห้ออะไรอ๋อ Mossman
Mossman
จริงๆตอนนั้นคือแค่แบบไปนั่งอ่านแล้วพออ่านประวัติมันรู้สึกว่ามันแบบอินกับประวัติมัน
เจ๋งจังเลยนะ
เลยหาซื้อมาประมาณ สองสาม ปีพอหาได้ก็รู้สึกว่ามันแบบมันแพงเกินสำหรับกีตาร์ที่มันแบบ
อืม
คนไม่ได้เล่นกันเท่าไหร่สุดท้ายได้ตัวนี้มาถือว่าในอะไรราคาที่รับได้
โอเค
ก็เลยเอามา
อยากบอกราคาไหมไม่ต้องบอกแล้วกันแล้วแล้วรูปอ่ะ อยากจะบอกไหมไม่บอกเหมือนกันเพราะเมียก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถูก
<laughs>
ความสวยมันประเมินเป็นตัวเลขได้ด้วยเหรอ
โอ้โห
สวยมาก
<sighs> ขอจุดๆๆตรงนี้เลยนะ ทุกคนทุกคนไม่ต้องมาชวนสามีฉันไปซื้ออะไรแล้วนะคะ พอเลยนะคะ นี่เข้ามาทุกวงการละจำไม่ได้เลยว่าแบบไม่เคยเข้าวงการอะไรมาบ้างนะ นี่หมีหมีข้างหลังก็คืออยู่ตรงนั้นเข้างานอาร์ตแล้วเรียบร้อยนะคะ เข้างานอาร์ตแล้วกีตาร์เข้าแล้วเอาจริงๆก่อนหน้านี้เคยเข้าพระเครื่องไปแล้วด้วยดีนะที่หย่อนขาเข้าไปแล้วรีบดึงออกมาทันทีนะคะ
จริงๆรูปเนี่ยมีรูปที่อยากได้มากเลยอะแต่ว่าขอซื้อเราเขาไม่ขายทันทีเป็นรูปที่อยากได้มากเพราะพยายามคุยจีบมาประมาณนานแล้วอะตั้งตั้งแต่แต่เริ่มซื้อรูปแรกเลยแต่ว่าเขายังไม่ขายรอก่อนวันหนึ่งที่เขาขายนะคลิปนี้จะได้รู้ว่าเราพยายามมานานมาก
อ่ะ อ่ะโอเคยังมีอะไรอีกคะที่เราจะว่ามา
อ๋อเลี้ยงพนักงานพอดีวันก่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวมาจริงๆวันนั้นไปกินเกี๊ยวทอดต้มยำแล้วก็รู้สึกมันอร่อยมากแต่เขาจะมีสไตล์เขาคือเขาจะเป็นลูกชิ้นเล็กๆๆๆเขาเรียกว่าชื่อ่ร้านตอชิ้นจิ๋ว
อ่าวันนี้เราจะเลี้ยงทางออฟฟิศเลย อืม ใช่แต่อร่อยมากจริงๆใช ต่อชิ้นจิ๋ว
ใช่เดี๋ยวต้องลองไปลองอันนี้รู้สึกอร่อยก็เลยบอกพนักงานว่าเดี๋ยววันนี้อยากกินอะไรเอาเมนูให้ละสั่งเลยแล้วเดี๋ยวมาส่ง
อ่ะ ใช่ อืม โอเคเดี๋ยวปะใกล้พักเที่ยงแล้วเดี๋ยวไปกินกันค่ะ
ให้เห็นหน้าก็ได้เนาะเย้
มาแล้ว กี่ถุงคะเนี่ยว้าวเยอะมา
เยอะมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก ขอบคุณค่ะอันนี้แค่แผนกเดียวเนาะ
ขอบคุณค่ะ ไปไหนเดียวค่ะ ข้างล่างอีกตึมเลย
นี่
ขอชิมด้วยนะ
นะคะ
เดี๋ยวดูของไอเนี่ยอะไรนะมาม่ามาม่ายบะหมี่
อันนี้อะไรคะ บะหมี่ดีมากจะบอกว่าต้มเขาทำต้มยำอร่อยมากเลยค่ะมาม่ายำร้านนี้นะเผื่อใครจะสั่งนะคะต่อชิ้นจิ๋วเป็นลูกชิ้นปลากายแท้ด้วยไอ้จะไอ้
อ๋อใช่ค่ะ สั่งต้มยำ หื
เป็นไงคะคุณแม่
ม โอ้ยยอด
เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนี่คือคุณเอคนที่ถูกหวยบ่อยที่สุดนะคะ
ออกอากาศกันยำมาม่าหน้าโรงเรียน
ไหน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  โอ้ยอันนี้ดูดีมากทำไม
อันนี้เขาเขาแยกมาให้แบบนี้
ทำไมฉันถึงไม่สั่งยำมาม่าไอ้นี่ของแผนกสาวบัญชีและการเงินนะคะมีมีจำนวนกี่คนคะที่สั่งมาแบบ
ต้องใส่ด้วยเหรอ ใช่ มีกันหกแปดเจ็ดคน
กะเบิ้ลสองละคะกะเบิ้ลสองกันใช่ไหมคะเจอผู้ชายกันบ้างดีกว่าค่ะอันนี้แผนกอะไรคะเนี่ย
พลังงานครับ
พลังงานไหนสั่งอะไรกันบ้างคะบ้านนี้สั่งอะไรกันบ้างเอ่ย
สั่งบะหมี่แห้งต้มยำครับแล้วก็เส้นเล็ก
คุณ ซี อี โอ ค่ะตะกี้ไปสำรวจความคิดเห็นของพนักงานมาให้แล้วนะคะทุกคนดู enjoy มากเลยค่ะ
เมื่อวานนี้เทรนเนอร์เพิ่งบอกว่า
ว่า
ให้เพลาการชีสลงหน่อย
อ่าอย่างนี้เรียกว่าชีสเหรอกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่มั่นใจเลยแต่กินไปละ
<laughs> โอเค โอเคถึงตาเราทานแล้วนะคะบุกก็สั่งเป็นบะหมี่ต้มยำมันคือกลิ่นมะนาวทุกคนกลิ่นมะนาวแบบว่า นี่แล้วใครชอบใส่ถั่วนะคะก็เติมถั่วเพิ่มได้ด้วยมาละจ้า ต้องบอกว่าเป็นบะหมี่ที่แบบถูกต้องอ่ะเพราะว่าบะหมี่มันเป็นเส้นแบบเรียวเล็กนะคะนะ
ไม่รู้จริงนะ
อือหือ อืม เจ้มจนมาก นี่ลูกชิ้นเขาจะเป็นลูกชิ้นจิ๋วๆอะค่ะ อืม โอเค กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างวันนี้ สั่งไปทั้งหมด ค่าเสียหาย
สั่งไปทั้งหมดหกสิบสองกล่อง
หกสิบสองกล้อง ฮะ เรามี เรามีพนักงานถึง หกสิบสอง คนเลยเหรอ
เท่าที่จำความได้เนี่ย ยังไม่แตะเลขสามเลยนะ
สั่งไปตั้งหกสิบสอง อ๋อ เผื่อเบิ้ลไง คนละแบบสาม <laughs> คนละสองเหรอ
มันก็ดูเยอะอยู่นะมันก็ดูว่าอยู่นะไม่ใช่เป็นเพราะว่าที่มันหกสิบกว่าเนี่ยเป็นเพราะมันมีเกี๊ยวทอดเยอะมาก
คนละสอง เออ อ๋อ
เกี๊ยวทอดมันไม่ใช่ตัวมันเป็นตัวกินเล่นแต่มันเป็นเกี๊ยวหมูทอด
อ่า นะชะดานเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ตะกี้ได้ไปถามทุกคนมาเป็นตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสี่เลย ทุกคนบอกว่าอร่อยมาก ขอบคุณ ซี อี โอ ด้วยนะคะ
อร่อยจริงคุ้มค่าทุกการออกกำลังกายแล้วตอนนี้
<laughs> ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้บัวมาตามติดชีวิตพี่ตั้มอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
ครับ
บอกให้ทุกคนติดตามเราหน่อยสิ
ติดตามอะไรนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย